มันก็ยังดีที่คิดได้ว่าสิไปแต่งไปแปลงเขาอยู่หั่น
มันก็ยังดีที่คิดได้ว่าสิไปแต่งไปแปลงเขาอยู่หั่น ดาราที่พี่น้องรอคอยมาแล้ว
ลอยคอ
ที่พี่น้องลอยคอทุกป่องทุกป่องมาแล้วพี่น้อง ดาราที่ทุกท่านรอคอย
มันก็ยังดีที่คิดได้ว่าสิไปแต่งไปแปลงเขาอยู่
มาแล้วครับมาแล้ว
ข่อยกับผู้ใหญ่หาญก็สิไปเป็นเถ้าแก่พ่อแม่ให้ดอก
ผู้น่ะยกมือพอบอก ขอเสียงหน่อย ผู้น่ะเสียงโอ้ย เสียงไหม
ออมไว้ออมไว้ก่อน ออมเสียงไว้ก่อน
ออมเสียงไว้ก็จังได้ห้องแท้ๆล่ะ เจอซีนหนักแล้วสิผ่านบ่
ข่อยกับผู้ใหญ่หาญก็สิไปเป็นเถ้าแก่พ่อแม่ให้ดอก
คนบ่เก่ามันก็คือเก่าตัวก็สิว่ายากคือเก่าตัว
ห่วยอย่าวางกันเถอะเว้ย
มันก็บอกแล้วธรรมดาก็จะบอกมันก็ผ่านเลย
ข่อยกับผู้ใหญ่หาญก็สิไปเป็นเถ้าแก่พ่อแม่ให้ดอก
ข่อยกับผู้ใหญ่หานก็สิไปเป็นเฒ่าแก่
ไปเป็น
ข่อยกับผู้ใหญ่หานก็สิไปเป็นเฒ่าแก่พ่อแม่ให้ดอก ไปแปลงเขาอยู่หั่นข่อยกับผู้ใหญ่หานก็สิไปเป็นเฒ่าแก่พ่อแม่ให้ดอก
เฒ่าเอ้ยมื้อนี้หมู่ข่อยมาดีเด้อเฮ็ดจั่งใดแล้วเด็กน้อยมันมักกันเนาะ
เฒ่าเอ้ยมื้อนี้หมู่ข่อยมาดีเด้อ เฮ็ดจังไดแล้ว
จั่งใดแล้ว
เด็กน้อยมันฮักกัน เด็กน้อยเด็กน้อยเฒ่า เฮ็ดจังไดแล้วเด็กน้อยมันฮักกันเนาะ พ่อแม่ให้ดอกเฒ่าเอ้ยมื้อนี้หมู่ข่อยมาดีเด้อเฮ็ดจังไดแล้วเด็กน้อยมันฮักกันเนาะ
อ้าวเตะปากเด้นี่เว้าดีๆสิเอาหรือบ่เอาแม่อีผ้านั่น
เว้าดีๆสิเอาหรือบ่เอาแม่อีผ้าน่ะ สิเอาหรือบ่เอาแม่อีผ้าน่ะ
มาหาเว้าไปทุกทีเว้ย เอ้าก็เด็กน้อยมันมักกันเนาะเฮ็ดจั่งใดซั่นได้เขามาเป็นเมียแล้วก็รู้จักรักษาเขาได้บาดนี่
เอาก็เด็กน้อยมันฮักกันเนาะเฮ็ดจังไดสัตว์
ได้เขาเป็นเมียแล้วก็รู้จักรักษาเด้บัดนี้
ได้เขาเป็นเมียแล้วก็ฮู้จักรักษาได้บัดนี้
ไปทุกทีเว้ย
เอาก็เด็กน้อยมันฮักกันเนาะเฮ็ดจังไดสัตว์ได้เขาเป็นเมียแล้วก็ฮู้จักรักษาได้บัดนี้
สิมาซัวคือเก่านี่บ่ได้เด้
สิมาซัวคือเก่านี่บ่ได้เด้ รักษาได้บัดสิมาซัวคือเก่านี่บ่ได้เด้
ข่อยบ่ค้ำข่อยบ่ไปตกปากรับคำผู้ใดเด้อก็สิเป็นจังซั่น
ข่อยบ่ค้ำข่อยบ่ไปตกปากรับคำไผเด้อคันสิเป็นจังซั่น
เขาวักประมาณ4-5รอบแล้ว
หืม
ข่อยบ่ค้ำข่อยบ่ไปตกปากรับคำไผเด้อ
อันเดเจ้าก็บอกได้แล้ว
โอ้แน่นอนแท้บ่ธรรมดา
ยังมันยังบ่ได้ฟิวไปนั่งหันกดดันกว่านี้
บ่ได้เด้ ข่อยบ่ค้ำข่อยบ่ไปตกปากรับคำไผเด้อคันสิเป็นจังซั่น
โอ้สะบ่สะบ่สะบ่
มีแต่คำเว้าเด็ดๆเด้คำบ่แดงมีแต่คำเว้าแบบคำคมขนาดได้บ่เด้
พระเอกพระเอกพระเอกมาพี่น้องพระเอกมา
แน่แล้วถามหาสิแตกหยังสั่น ยายกลมก็มาหมั่นอีตานหัวกันแล้วบาดนี้
แหน่ก็ถามหาสิแตกจั่งซั้น
แน่แล้วถามหาสิแตกหยังสั่น
ยายกลมก็หัวก็มาหมั้นอีตาลหัวก็แล้วบาดนี้
ยายกลมกับหัวกะมามันอีตานหัวกะแล้วบาดนี้ แน่แล้วถามหาสิแตกหยังสั่นยายกลมไอ้กลมกับหัวกะมามันอีตานหัวกะแล้วบาดนี้
สวยเลขกับไอ้น้องกันอีลาตีกันรับมันเพราะอีลาตี
สวยเล่กับอ้ายน้องกัน อีลาตีก็รับมันเพราะอีลาตี อีตานหัวกะแล้วบาดนี้สวยเล่กับอ้ายน้องกันอีลาตีก็รับมันเพราะอีลาตี
เมื่อนั้นข่อยไปเป็นเฒ่าแก่เป็นพยานให้เขาเจ้านั่นข่อยควักขางมันอยู่ได้อีลาตีน่ะ
มื้อนั่นที่ข่อยไปเป็นพยานไปเป็นเฒ่าแก่ให้หั่นข่อยควักข้างมันอยู่ได้อีลาตีก็ได้ มื้อนั่นที่ข่อยไปเป็นพยานไปเป็นเฒ่าแก่ให้หั่นข่อยควักข้างมันอยู่ได้อีลาตีก็ได้
ไอ้ละก็แล้วไอ้แฮมละก็แล้วคิดเบิ่งให้มันดีดีดี
คือแบบมันดีคือดีๆไอแล้วก็แล้วอะแฮมแล้วก็แล้ว
ไอละก็แล้ว หมากข้อละก็แล้ว คิดให้มันดี คิดให้มันดีคิดเบิ่งให้มันดี
คือให้มันดีคือเบิ่งดีๆ
คิดให้มันดีคิดเบิ่งดีๆ
ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่
ย้ำแล้วย้ำอีกมันก็บ่ฟังข่อย
ย้ำแล้วย้ำอีกมันก็บ่ฟังข่อย พวกข้างมันอยู่ได้อีลาตีก็ได้ ไอละก็แล้วหมาดข้อละก็แล้วคิดให้มันดีคิดเบิ่งดีๆย้ำแล้วย้ำอีกมันก็บ่ฟังข่อย
คือจังมันมีอิหยังอยู่ในใจมันนี่ล่ะเทิงให้เทิงรับมัน
คือจังมันมีอีหยังอยู่ในใจมันนี่ล่ะ เทิงให้เทิงรับมัน ย้ำอีกมันก็บ่ฟังข่อย คือจังมันมีอีหยังอยู่ในใจมันนี่ล่ะเทิงให้เทิงรับมัน
มาฮอดมื้อนี้ข่อยก็หัวก็ฮู้นี่ล่ะว่าที่มันนั่งไห้อยู่หั่นมันย้อนอีหยัง
มาฮอดมื้อนี้ข่อยก็ฮอดก็ฮู้นี่ล่ะ ว่ามันนั่งไห้อยู่หั่นมันเป็นย้อนอีหยัง เทิงรับมัน มาฮอดมื้อนี้ข่อยก็ฮอดก็ฮู้นี่ล่ะว่ามันนั่งไห้อยู่หั่นมันเป็นย้อนอีหยัง
บัดนี้ก็พากันโทษลูกซั่นตั่วว่าบ่ไปตามฮีตตามคองเจ้าของน่ะ
บาดนี้ก็พากันโทษลูกซั่นตั่ว ว่าบ่ไปตามฮีตตามคองเจ้าของหั่น ย้อนอีหยัง บาดนี้ก็พากันโทษลูกซั่นตั่ว ว่าบ่ไปตามฮีตตามคองเจ้าของหั่น
ได้ข่าวว่า ยายวันนั่นตี
ว่าบ่ไป
นั่นล่ะ
โทษลูกซั่นตั่วว่าบ่ไปตามฮีตตามคองเจ้าของหั่น
ได้ข่าวว่า ยายวันนั่นตีมันบ่เด้อีลาตีนั่นแซ่ล่ำกันอยู่หน้าพุ่น
ได้ข่าวว่ายายวันนั่นตีมันผู้ได้อีลาตีหั่น แส่ล่ำอยู่หน้าพุ่น
มันก็หนาว จะหนาวบ่
ไม่หนาวเลย
หนาว <laughs> ตุ้มผ้าห่มก่อนนะ
คองเจ้าของหั่น ได้ข่าวว่ายายวันนั่นตีมันผู้ได้อีลาตีหั่นแส่ล่ำอยู่หน้าพุ่น
โอ้ยเนาะจักสิให้เขาได้ใจตัวหยังกระดอกกระเดือเนาะแม่นบ่ ลูกก็ใหญ่ปานนี้แล้วก็ยังสิไปตีเขาอยู่บ่เพิ่นอีลาตีเนี่ยมันก็ซ้ำลูกข่อยพุ่นเด้ข่อยก็เห็นมันมาแต่น้อยๆเนาะเป็นหยังเจ้าว่าแม่มันตีมันนั่นข่อยเลยใจร้ายนำวะกูสิโยให้ผู้ใหญ่หารกับยายวันนั่นผิดกันซะบ่เหรอ ว่าไปว่ามาแล้วซังเว้ย โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ย โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้ มันหมาเห่าผู้ใดแหละเห่าว่องๆมา
ของยายวัน
<laughs> สงสัยสิเห่ายายวันเด้อนี่เด้อ
นั่นอีหลี
โอ้เป็นความจริงล่ะพี่น้อง
ไม่ยังหัน
โอ้หมาเห่ายายวันจริง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ของดี
ๆมาแล้วมาแล้วอุ้ยข้าวต้ม
ขอบคุณค่ะ
ปุยฝ้ายปุยฝ้าย
หมักตอง
หมากตอง
มักตอง
ปวด
โอ
แม่ผู้ใหญ่บ้านเอามาให้
้ แม่วันเพิ่นเอามาพี่น้องหมากตองเอามาฝากสาวกุหลาบหมากตองหมากตอง
ปุย ปุยฝ่ายกายพันธุ์มาได้หน่วยหน่อย
กินกับน้ำพริกเกลือโอ้โหใส่น้ำตาลสักหน่อย
บาทเลยนั่น
แต่ว่าเสียดายหลังบ้านเขาเฮ็ดหัวแล้วคันบ่เฮ็ดหัวก็สิปีนไปเอาเงินเขาอยู่
หาหน่วยหาหน่วยพอกินอยู่พี่น้องหาหน่วย
หน่วยบักคัก บอกหลังบ้านเดียวไหม
<laughs> ต่ำ
เอามาให้กันก็ได้
หาหน่วยพอกินอยู่พอกินอยู่หาหน่วย
เงินทางพี่ไหม หลังบ้านเดียวไหม
แต่อันนี้
ของแสบเลยดินี่แต่ว่าอย่าไปลึกในมันเด้อ
<laughs>
มันสิกาพร้อมสิแก้
ว่าไปบ่มาน่ะผมสร้างเว้ย
โอ้ยก็ว่าไปเนาะเจ้าก็ได้
ผู้ใหญ่หารแล้วบ่ได้ถามลูกบ่ คันเขาบ่ได้มักกันปล่อยให้ลูกรับมันเขาเฮ็ดหยังเอาไปเอามาแล้วพานมาฮอดเวียกฮอดงานข่อยบัดนี้ เออ <laughs> แต่กลมกับพ่อใหญ่กลมมามันอีตานก็บ่แม่นค่าดอง50,000ต้องหนัก5 บาทพุ่นบ่
กรีดยางกันเล่นเอาได้มั้ยเนี่ย
เออ
เออ <laughs> เออยายกลมก็เพราะยายกลม มาหมันอีตานก็บ่แม่น50,000พุ่นบ่
มาเหมือนอีต่างเมืองยาเนี่ยก็บ่แม่น50,000ทอง5 บาทพุ่นบ่
มาหมันอีตานวังยานี่ก็บ่แม่นทอง5 บาท เงินหา <laughs> มาหมันอีตานวังยานี่ก็บ่แม่น50,000ทอง5 บาทพุ่นบ่ โอ้ยก็โพดโล ก็เพราะยายกลม
หามาแต่ไส
คูณร้อยเข้าไปบ่แม่น10
หามาได้
ล้านพุ่นบ่
หามาได้หามาโอ้ยหอมหยังหอมหยัง
<laughs> คือดังดีนะว่าไงสาย เอาปิ้งปลา
ข่อยว่ามันหมูเด้อ
มันแม่นหมูอยู่บ่เหรอ
<laughs> เออมันดูดีเด้ <laughs> เขาก็จะไปเปรียบทางอื่นดี
ฮอดงานข่อยบัดนี้
ดังดีแท้
เออ เอามาเบิ่งนะคือหอมแต่
หยัง
ยายกลมก็เพราะยายกลม
มันจะท่าว่า
มาหมันอีตานวังยานี่ก็บ่แม่น50,000ทอง5 บาทพุ่นบ่
โอ้
ข่อยคิดว่าทั้งผู้ใหญ่หารทั้งยายกลุ่ม จักแล้วก็สิคิดว่ามันทุกข์มันยากหั่นตัวจักให้ลูกไปมันกับผู้อื่นน่ะ
จักแหล้วก็สิว่ามันทุกข์มันยากหั้นตั่ว
จักแล้วก็สิว่ามันถูกมันยากหั่นตัวจังให้ลูกไปมันกับผู้อื่นหั่น โอ้การบูน หอมสดชื่น
อันนี้เฮ็ดจาก
กับอีลาตีดอก
เฮ็ดจากหน้าที่
จักแล้วก็สิว่ามันถูกมันยากหั่นตัวจังให้ลูกไปมันกับผู้อื่นหั่น
แต่ว่าก็สดชื่นเนาะคือเฮารู้สึกว่าเฮาเฒ่าบ่เฮาคือได้กินนี่แล้วรู้สึกดี
มีลูก
แต่กี้เป็นเด็กน้อยได้กินนี่แล้วเหม็นเหม็นแหม
แม่นอีหลี
ตอนนี้กินนี่คือรู้สึกดีแล้วบ่
ลองดู หอมสดชื่น
หน้าที่
ดมดูหอมสดชื่น
นั่นล่ะก็เห็นแต่แม่ใหญ่แล้วอัน
มันจะเป็นการบูนที่ผสมกับ
นี้
ไอ้
สมุนไพร
หมักคอมน้อย
พวกเขาเจ้าเรียนมาเลยเด้นี่เดียว
อันนี้อันโบราณเบิดเลยบ่เนี่ย
จ้ะ
จะเป็นการบูนผสมหมักเล็บแมวและหมักคอมน้อย
แม่นบ่
เขาเจ้าเรียนจบมาจากฝ่ายนี่เลย
โอ
นี่แหละวันที่ 15มาดูงานเขาเจ้าก็ซื้อเอา
้
อันนี้เขาเรียก
ยาดมอันนี้ยาดมสมัยโบราณ
อันนี้เขาเอิ้นสมิงไพรแต่อันนี้เขาเอิ้นสมุนไพร
บางคนก็สับสนอยู่เด้อ
กันถือแดด
<laughs> เย่
แห่งกินแห้ง
ว่าเพิ่นเว้าเอามันก็สิขึ้นส
สมุนไพร
มุนไพร
สมิงไพร
หอมพี่น้อง
หอมสมิง
สมุนไพรสมิงไพร
อันนี้เป็นสมุนไพรนากี้บึง่กาฬ
หอมสมิงไพรเด้อ ที
จังให้ลูกไปหมันกับผู้อื่น หอมสดชื่น
บัดบ่ฮู้จักทีหลังว่าบักแก้วเป็นเฒ่าแก่โลงไม้อันโอ้ยยายจงหันบ่ด่าหลานจักคำ
แก้ลมวิงเวียน
แต่เก่าหันคันธรรมดาเจ้าข่อยนี่เอ้ย มันสิเข้าใกล้ได้บ่แม่ใหญ่น่ะ โอ้ยยายจงหันบ่ด่าหลานจักคำ
บัดว่ารู้จักทีหลังว่าบักแก้วเป็นเถ้าแก่โรงไม้หั้นโอ๊ย
บัดมาหูจักที่หลังว่าบักแก้วเป็นเฒ่าแก่โลงไม้หั่น
โอ๊ยยายจงบ่ด่าหลานจักความ
บัดมาหูจักที่หลังว่ายาย <laughs> กบ <laughs> ว่าบักแก้ว บัดมาหูจักที่หลังว่าบักแก้วเป็นเฒ่าแก่โลงไม้หั่นโอ้ย ยายจงบ่ด่าหลานจักคำ
เป็นจังได กรีดยางแล้วเบิดสวนเลยมื้อนี้
โอ้เก่งแท้
กรีดยอดแล้วก็มานี่ย่านฝนเมื่อวานนี้
เก่งมาก
<laughs>
แต่บ่รู้ข่อยจะรอดบ่มาแลง
เมื่อวานนี้กรีด300ต้น ได้ 200 ต้น
ผู้อื่นหั่น โอ้บัดมาหูจักที่หลังว่าบักแก้วเป็นเฒ่าแก่โลงไม้
เต็มโป๊ะ ฝนมาเด้
แม่นอยู่หมู่บ้านมาแห้งเดี๋ยวยามแลงจะอาบยา
โอ้ ยายจงบ่ด่าหลานจักคำ
นี่
แต่เก่าหันคันธรรมดาเจ้าข่อยนี่เอ้ยมันสิเข้าใกล้ได้บ่แม่ใหญ่น่ะ
ฟ้าฮ้อง โอ้ย
นั่นแหละ นั่นแหละเลยเด้อ
นั่นแล้ว
นอนฟังพ่อใหญ่สาพากย์ก่อนเด้อเมื่อย
นอนซะก่อน
จงบ่ด่าหลานจักคำ
แต่เก่าหันคันธรรมดาเจ้าข่อยนี่เอ้ยมันสิเข้าใกล้ได้บ่แม่ใหญ่น่ะ
นั่นแล้ว
เขาเป็นตัวแก่โลกเลยกระเสียงเขาเฮ็ดจังได๋ยายกลมกับบ่หมันอีตานบ่แห้งน่ะดิแล้ว เราก็อยู่นำกันกับอีตานมาแต่ว่าปี2ปีเนาะเราก็สิฮักแพงมันนั่นตัวเห็นมันเฮ็ดนำดีแหม เราก็อยู่นำกันกับอีตานมาแต่ว่าปี2ปีเนาะเราก็สิฮักแพงมันนั่นตัว
เออเราก็อยู่กับอีตาลมาตั้งว่า
เออ เราก็อยู่กับอีตานมาตั้งว่าปีสองปีพู้นเนาะเราก็สิฮักแพงมันหั่นตัว
เห็นมันเฮ็ดนำดีแหม
เห็นมันเฮ็ดนำดี
เห็นมันเฮ็ดนำดีแหม เราก็สิฮักแพงมันหั่นตัวเห็นมันเฮ็ดนำดีแหม
อันนั้นก็บ่ว่าดอกเราก็สิเบิ่งบ่ออกแน่บ่ว่าลูกเป็นจังใดนั่น สรุปแล้วก็คือเจ้าว่านั่นล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่ ผู้ใหญ่เป็นนะมันสำคัญนะ
สรุปแล้วก็เป็นคือจั่งเจ้าว่าล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่
สรุปแล้วก็เป็นคือจังเจ้าว่านั่นล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่ ผู้ใหญ่พี่นะมันสำคัญนะ ก็ว่าตั้ง9,000พุ่นเนาะก็ ดีใจตัวผู้ใหญ่ก็ได้
ว่าลูกเป็นจังใดนั่น
สรุปแล้วก็เป็นคือจังเจ้าว่านั่นล่ะพ่อใหญ่ฮีโน่ ผู้ใหญ่พี่นะมันสำคัญนะ
ฟังเบิ่ง ฟังเบิ่งผู้ใหญ่หาเนี่ยเราก็สิเครียดหลายเติบอยู่เด้เนาะจะว่าบ่พ่อใหญ่สา ไว้บ่ว่าไผแล้วเนาะคันเราบ่พอใจขึ้นมาเนี่ยอยากยากอยู่เด้
ว้ายบ่ว่าไผแล้วเนาะ คันเราบ่พอใจขึ้นมานี่อยากยากอยู่ได้
ว่าบ่พ่อใหญ่สา
ว้ายบ่ว่าไผแล้วเนาะคันเราบ่พอใจขึ้นมานี่อยากยากอยู่ได้
โรงงานเจ้าก็สิตั้งบ่ได้หนทางจากดอนแคนไปดงซาดออกไปหนองดินดำหันมันสิแล้วบ่บาดนี่
โรงงานเจ้าก็สิตั้งบ่ได้
โรงงานเจ้าก็สิตั้งบ่ได้ หนทางออกจากดอนแคนไปดงซาดนั่น สิแล้วบ่บาดนี้
ออกไปหนองดินดำหันมันสิแล้วบ่บาด
หนทางจากดอนแคนไปดงซาดออกไปหนองดินดำหั้น
หนทางจากดอนแคนไปดงซาดออกไปหนองดินดำหั่น
มันสิแล้วบ่บาดนี้
มันสิแล้วบ่บาดนี้ โรงงานเจ้าก็สิตั้งบ่ได้ แล้วบ่บาดนี้ ตั้งบ่ได้ หนทางจากดอนแคนไปดงซาดออกไปหนองดินดำหั่นมันสิแล้วบ่บาดนี้
ห่วยมันก็คนละเรื่องเนาะแม่นบ่ซั่นคนละเรื่องจังไดเจ้าบ่ได้ยินบ่เราเว้าน่ะเบิ่งซะก่อนอันนี้
คนละเรื่องจั่งใดเจ้าบ่ได้ยินบ่เลาเว้า
คนละเรื่องจังได้ เจ้าบ่ได้ยินบ่เราเว้า เบิ่งซะก่อนหั่นเด้
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับพี่น้อง เอาอย่าไปว่าพี่น้องเด้
ตัดออกเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติรับชม มื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป เดี๋ยวสิให้เบิ่งดาราจักหน่อยหนึ่ง
เนาะแม่นบ่ซั่น
คนละเรื่องจังได้ เจ้าบ่ได้ยินบ่ละเว้า เบิ่งซักก่อนหั่นเด้
ขอบคุณนะครับเด้อ
ฝากติดตามนำแน่นะครับ ผู้ใดยังบ่ติดตามก็ได้ กดติดตามนะกดไลค์นะครับ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์ คันบ่มีหม่องแชร์ก็บ่เป็นหยังนะครับกดไลค์ไว้นะครับการกดหม่องถืกใจหม่องกดไลค์นี่บ่ได้เสียเงินครับ กดฟรี กดเลยนะครับ กดฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาท กดไลค์นะครับ แล้วก็
กดไลค์
กดติดตามด้วยนะครับ พอกดติดตามปุ๊บมันคือรูปกระดิ่งเรียงไหลซ้ายอยู่เอาตัวบนสุดครับแจ้งทั้งหมดนะครับ ตัวกระดิ่งสุดเชิงสุดนะปั๊บเลยนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อเอาไว้พ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับผม
เว้า
สวัสดีคร
เบิ่งซักัก่อนหั่นเด้
บ
โอ้
<laughs>